ตำบลขุนอินทร์ประมูล เป็นผู้ที่ใช้SP Nano อีกหนึ่งรายนะครับ เป็นรายแรก ๆ เลยครับเนี่ยเป็นรายแรก
ครับ
ๆ ที่ได้ใช้ของพี่บุญเตือนในจุดนี้นะครับ
ครับ
ใช้ก่อนเขาเลย เป็นไงบ้างครับพี่ใช้ไปแล้ว
ใช้แล้วรู้สึกว่าข้าวได้มีผลผลิตดีนะคะ
ผลผลิตดี
เออค่ะ เม็ดใส
ใส
คือมัน ลดตัวยาอย่างอื่นด้วย ประหยัด
อยู่ที่ไหนนะครับน้าชัยตรงนี้
ตำบลนินทประมูลอำเภอโพธิ์ทองจังหวัดอ่างทอง
อ๋อครับครับครับ ใช้จนเก็บเกี่ยวเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
เรียบร้อยแล้วครับ
ใช่ค่ะเรียบร้อยแล้วค่ะ
ครับก็คือยืนยันว่า
ใช้รุ่นแรกใช้ไปเมื่อรุ่นที่คราวที่แล้วนะคะ
ครับ
คนแรกเจ้าแรกคือของที่นี่
อ๋อยังใช้ต่ออยู่ไหมครับจะ
ยังใช้ต่อค่ะ
ยังใช้ต่อ
ใช้ต่อ
ยังตอนนี้ยังใช้ต่ออยู่ค่ะรู้สึก
ครับครับครับอืม
มันประหยัดด้วย
ประหยัด
ประหยัดนะคะ
วิธีการใช้ก็ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ไม่ได้ยุ่งยากอะไร
ครับ
ค่ะ
อืม ก็ผสมน้ำฉีดแบบที่ว่าเนี่ยครับก็
ใช่ เหมือนตัวยาทั่วไปนะคะแต่เราวิธีการเราก็มีหน่อยว่าตอนผสมเราต้องผสมก่อนอื่น
ครับครับ ครับ
ต้อง ผสมให้เข้ากันก่อนไม่งั้นตัวยามันจะเป็นก้อนหน่อย
อืม อืมโอเค
ต้องลงน้ำก่อน
ต้องใช้เขย่าให้เข้ากันคนให้เข้าตัวกันก่อนแล้วก็ใช้
ให้เข้ากัน
ครับ
วิธีการก็ไม่ยุ่งยากค่ะใช้ง่าย
อ่าครับ
รู้สึกว่าได้งวดที่แล้วก็ได้ผลผลิตดี
อืม เยี่ยมเยี่ยมครับ
ครับก็เป็นอีกรายหนึ่งที่ใช้ SP Nano นะครับยืนยันอีกเจ้าหนึ่ง
ครับ
จากชาวนาตัวจริงเสียงจริง
ครับ
ครับ